โดยพิธีภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และคณะศรัทธาสาธุชน ร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรจันสีแก้ววิจิตร พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรลัคนาช่วงเปีย กัลยาณมิตรด็อกเตอร์จุฑามาศ สุขบันเทิง กัลยาณมิตรทอม กัลยาณมิตรแก้วบูด พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรฉลอง กัลยาณมิตรทรงศรีโมรา กัลยาณมิตรสุชารัตน์ มาลากีรติรัตน์ และพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรคำปาน กัลยาณมิตรอรทัยโจกเบ่งบุญ จากนั้นคณะประธานก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม และรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ค่ะ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเป็นภาษาบาลี จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์จำนวน 12 รูป และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลด้วยค่ะ และสำหรับพิธีกรรมภาคบ่ายนะคะ เริ่มต้นด้วยคณะเจ้าภาพทุกคณะตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน และเดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยรอยยิ้มและความเบิกบานใจ ต่อมาท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เมื่อถึงเวลาสว่างจึงเป็นพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา โดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอันเลน กัลยาณมิตรมนัชยา ใครจันเศษ กัลยาณมิตรสุกัญญาพร้อมลาภ กัลยาณมิตรบุญยู รุผักชี เป็นประธานนำกล่าวค่ะ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรวีรชาติ สิริวัฒนพาน กัลยาณมิตรวารุตกล่ำเสือ กัลยาณมิตรพิมธิดา กัลยาณมิตรทร กัลยาณมิตรภูมิธรรม กัลยาณมิตรธรรมทร จันแจ่ม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินค่ะ พร้อมทั้งได้น้อมนำถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระใบดีกากิติ กิติโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัส กล่าวรับพระเดียงสงฆ์ พระมหานภสิทธิ์ ณัฐชโย กล่าวอปโลกฐิน โดยมีผู้รับผ้ากฐินในปีนี้คือ พระพรชัย อัคคชโย พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินก็ได้ถวายปัจจัยและพานระเบียบดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งรับของที่ระลึกค่ะ และนอกจากนี้นะคะภายในงานก็ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ด กัลยาณมิตรปุ๊กกี้ สโตนแฮม พิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมีนะคะ โดยมีกัลยาณมิตรธนอินชมชัยปัญญา กัลยาณมิตรแพงตาศรีหราช เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรอ้าย กัลยาณมิตรณหทัยธรรมรักษ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ ซึ่งในการนี้นะคะ คณะประธานบุญพิธีก็ได้ถวายปัจจัยและรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมถวายปัจจัยทำบุญกฐิน และรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ตัวแทนคณะประธานกองกฐินสามัคคี คือกัลยาณมิตรวารุตกล่ำเสือ ก็ได้กล่าวถึงความปลื้มปิติที่ได้มาเป็นประธานกองกฐินสามัคคีในปีนี้นะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ยังความปลาบปลื้มปิติใจค่ะ ให้แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานวันนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ